คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยสุรพลนาคนครและปริญญาศรีสุคน
เห็นม่านหมอก คลุมภูผา ทั่วพนาไพร หยาดน้ำค้าง บนใบไม้ พราวพรางพรายยามอรุณรุ่ง หอมดอกไม้ป่า พืชพันธุ์นานากลิ่นน่าจะรุ่ง สายตามุ่งมองพื้นป่า สุดฟากฟ้าไกล ป่าเป็นดังหัวใจ ของแผ่นดิน หากถูกทำลายไปสิ้นแผ่นดินหมดลมหายใจ มาเถิดเพื่อนพ้องมาปก
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีสวัสดีครับท่านฟังครับ ต้อนรับท่านฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับวันนี้วันพุธที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ตรงกับแรมสองค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรงวันนี้ผมสุรพลนาคนคร
ปริญญาศรีสุคนครับ
ก็กลับมาทำหน้าที่รับใช้ท่านผู้ฟังเช่นเคยเป็นประจำนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณนะครับกับคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ครับ มาพร้อมสายฝนเนี่ยวันนี้
วันนี้ฝนตกค่อนข้างจะหนักนะครับ
อืม
บนถนนเพชรเกษมช่วงอำเภอเมืองนะครับในพื้นที่อื่นก็คงจะเช่นกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนฟ้าก็แผ่กระจายกันไปนะครับ
ครับ ก็ทำหน้าที่แหละ
เพราะฉะนั้นการขับรถขับรานะครับจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงอากาศร้อนๆเนี่ย
ครับ
ผิวจราจรที่มันทำด้วยยางมันตอยอ่านี่ภาษาชาวบ้านนะ
มันมีเมือกใช่ไหมอาจารย์
อ่ามันก็จะละลายมันก็จะเกิดเป็นแผ่นฟิล์มขึ้นอยู่ที่ผิวหน้า
อืม ครับ ครับ
เวลาฝนตกลงมาเนี่ยใหม่ๆเนี่ยนะครับไอ้แผ่นฟิล์มกับน้ำเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดการลื่นไถล
เอาไม่อยู่
นะครับเพราะฉะนั้นรถที่ขับมาด้วยความเร็ว
อืม ครับ
แล้วก็บางจุดเนี่ยมันอาจจะเป็น ลักษณะเป็นแอ่งกระทะมีน้ำ
อืม
ไปขังอยู่นะครับรถที่วิ่งมาเร็วๆคุณปริญญา
ครับ ครับ
พอเจอน้ำนี่เข้าไปเนี่ยมันเสียการทรงตัว
เนื่องจากดอกยางไม่กดถนนอืม
อุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิด
ครับ
มากแล้วก็โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุสูง
ครับ
นะครับอุบัติเหตุไม่มีใคร รู้ล่วงหน้าแต่สามารถป้องกันได้ด้วยความ
อืม ไม่ประมาท
ไม่ประมาทนะครับเพราะนั้นก็ถือโอกาสได้เตือน
อืม
เตือนนะครับแล้วก็ระมัดระวังนะฮะในการขับขี่ยวดยานพาหนะครับ
ครับ พูดถึงนี่ชมนิดหนึ่งนะอาจารย์ สำหรับ ทางหลวง เนี่ยเขามาตรวจเช็คเรื่องของระบบปั๊มน้ำทางลอดตรงเนี้ย
ครับ
ก่อนที่จะมีฝนตกอยู่หลายวันเหมือนกัน
ฮะ
เพราะนั้นก็มีการเตรียมความพร้อม อันนี้ชื่นชมนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามีการป้องกัน แต่ว่าถ้ามันสุดวิสัยจริงๆ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับเพราะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่นะฮะเป็นหน้าที่เพราะนั้นการปฏิบัติหน้าที่นั้นก็ไม่ต้องรอให้ชมนะ
นะฮะ ครับ ใช่ ถูก
เพราะนั้นทำให้มันเข้มแข็งนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าฝนจะตกเนี่ยนะ
อ่า <laughs>
แน่นอนแหละถ้าระบบมันไม่ทำงานน้ำมันจะไปขังคนที่เขาขับรถผ่านท่อลอดผ่านช่องลอดไม่ใช่ท่อ
เออ ใช่ มันก็เลยไม่รอด
มันเป็นช่องลอดมันเป็นถนนที่มันเป็นทางลอดอ่าทางลอดเนี่ย
อืม
บางทีเขาไม่รู้ความลึกของระดับน้ำเพราะฉะนั้นท่านผู้ขับขี่เนี่ยท่านจะต้องสังเกตนะฮะ
ใช่ ครับ
เจ้าที่เขาก็จะมีการไปทำเครื่องเครื่องหมาย
อ่า ใช่
ไว้นะครับว่าถ้ากรณีมีน้ำขังเนี่ย
ขนาดไหน
นะฮะระดับไหน
อืม
ผ่านได้
ครับ
ระดับไหนผ่านไม่ได้
ใช่
ไม่ใช่ขับไปแล้วเห็นมีน้ำท่านก็คิดว่ามีน้อยๆนะ
เออ
ไม่ได้สังเกตเครื่องหมายแล้วก็ระดับน้ำที่เขา
ครับ
เขาขีดมาร์กไว้นะครับลงไปนี่บางทีน้ำท่วมกระโปรงรถเลยนะครับไม่ได้ท่วมกระโปรงคนขับรถ
อืม <laughs> มันอาจจะเข้าไปท่วม
แต่มันท่วมกระโปรงรถ <laughs> นะครับ
<laughs> มันอาจจะเข้าไปท่วมก็ได้นะจ๊ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง
เออ ครับ
นะครับแล้วก็เพราะว่าแหม น้ำท่วมเครื่องยนต์นี่นะ
ใช่
อืม
ปัญหาใหญ่นะฮะ
เสียหายหนักนะฮะเสียหายหนัก
ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่ง อันนี้เมื่อวานเห็นอาจารย์ไปร่วมเปิดงานมา มหกรรมธงฟ้าลดค่าครองชีพไทยช่วยไทย
อ๋อผมไม่ได้ไปเปิดครับผมไปอุดหนุน
<laughs> ผมนึกว่าอาจารย์ไปเปิด เห็นรถจอดช่วงเย็นนะรู้สึกท่านผู้ว่าเอ่อ
โอ้โห ไปไปอุดหนุนไปอุดหนุนอืม
ท่านผู้ว่าท่านรองประสาน ท่านปลัดจังหวัด ท่านไกลบุญบันดาล
ครับ
อยู่กันครบเลยเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นกิจกรรมโดยสำนักงานการค้าภายใน
ครับ
จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ร่วมกับอำเภอเมือง ก็จัดงานธงฟ้าราคาประหยัด ย้ำตรงธงฟ้าราคาประหยัดนะฮะ ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด มิถุนายนก็วันพรุ่งนี้แล้วสินะครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางอะลานรัฐพิธี
ธงฟ้าใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่วันพรุ่งนี้คืออะไร
คือพรุ่งนี้หมดไง
อ๋อพรุ่งนี้หมดพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ใช่มันสามวันเอง
รีบไป
เออนะฮะก็
รีบไปผมไปมาแล้ว
เป็นไงถูกไหมอาจารย์ถูกเยอะ
ฮะ เล็งไว้ก่อน
เงินเดือนออกแล้วอาจารย์
เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
มนุษย์เงินเดือนอย่างอาจารย์กับผมนี่ออกแล้วซื้อเลย
นะครับเดี๋ยววันนี้แหละวันนี้เจอกัน
เอาเหรอนะฮะ นะฮะก็มีวัตถุประสงค์นะเพื่อจะช่วยจำหน่ายสินค้าที่
อืม
จำเป็นต่อค่าครองชีพในเบื้องต้นนะครับให้แก่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยหรือมากไม่รู้แหละแต่ทุกคนได้ใช้ของถูกนะครับ
อืม ครับ
เกษตรกรและคนทั่วไปซึ่งจะเป็นแนวทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย โดยจะลดความเดือดร้อนบางส่วนของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการขายพวกของกินของใช้ของจำเป็นนะฮะสินค้าเกษตรสินค้าแปรรูป
ฮะ
โอท็อป อันนี้หลายๆคนชอบนะครับแล้วก็ วิสาหกิจชุมชนในราคาที่จับต้องได้ไม่เสียดายตังค์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคาถูกนะครับเปิดงานตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็ นี่เขามีน้ำมันพืชนะฮะน้ำมันปาล์มข้าวสารน้ำตาลทรายแล้วก็ไข่ไก่
อืม
มาจำหน่ายเป็นพิเศษด้วยนะฮะคือถูกนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็เชิญทุกคนเลยนะฮะเวลาที่เขาเปิดก็ตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ครับ
คืนนี้ฝนหยุดก็สามทุ่ม
กลางคืนเขาก็มีการแสดงด้วยนะมี
ถึงสามทุ่ม
บนเวทีด้วยนะครับมีดนตรีมีนักร้องอ่าเพราะนั้นก็เป็นบรรยากาศนะฮะที่ก็น่าเดินจับจ่ายใช้สอย
ใช่สามทุ่มเลิก ครับ ครับ ลองไปดูกัน
อากาศไม่ร้อนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเครื่องปรับอากาศนะฮะ
ครับ อ่าใช่ช่วงนี้อากาศก็ฝนตกหน่อย
ผมไปเล็งไว้หลายอย่างแล้ว นะครับพอดีเมื่อวานเบี้ยประชุมต้องจ่ายค่างวดเข้าไปก่อน
<laughs> อะไรบ้างจ๊ะ <laughs>
<laughs> ก็เลยไปเล็งๆไว้เดี๋ยววันนี้จะไปเอามีข่าวดีเพราะว่าก่อนที่จะเป็นข่าวดีก่อนหน้านี้มันเป็นข่าวร้ายมาประมาณสักสองสัปดาห์แล้วแหละ
ครับ อะไรหรือ
เรื่องกองทัพลิงแสมบนเขาวัง
ทำไมหรือ
มันลงไปยึดตลาดเทศบาลนู่น
เอ้าเลยฮะก่อม็อบเหรอ
พาณิชย์เจริญสุรินทร์ฤาชัยมาตยาวงศ์
เวรกรรม
โรงเรียนพรหมานุสรณ์
อืม
นู่นโอ้โหมันไปกัน
แบบนี้ต้องแจ้งตะกบดิ
มันไต่สายไฟ
เออ
นะมันไต่สายไฟไป
ครับ
นะครับแล้วก็ไปรื้อไปทำลายสิ่งของไปค้นหาของกิน
อืม
นะครับ ก็เป็นปัญหาที่ชาวบ้านเดือดร้อนหลายรายนะครับต้องไปหาประทัดมาจุดไล่
ไม่โกย
ก็คิดว่าจะได้ผล นะครับมันก็ตกใจแค่ปัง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 นะครับ
เออ
ก็ไม่ได้หนีห่างไปไกลเท่าไหร่นักก็ไม่เป็นผลเพราะนั้นหลายคนก็บอกว่าเดือดร้อนจริงๆผมไปพูดคุยกับร้านเชงพาณิชย์นี่อยู่พาณิชย์เจริญ
ครับ อืมเข้าไปถึงนู่นเลย
อันนี้เวลาเขาตั้งชื่อถนนนี่โอ้โหพอฟังพาณิชย์เจริญ
อืม
แสดงว่าถนนเส้นนี้นี่ทำการค้าจะเจริญ
เจริญอืม
เออเห็นไหม
อืมอืม
นะครับแต่ว่าเจอขบวนฝูงลิงแสมเข้าไปยึดนี่
กลายเป็นอุดหนุนมั่ง
โอ้โหมันมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญมันไปรื้อสิ่งของมาแล้วสายไฟเคเบิลนี่มันรื้อแหลกมาเลย
อ่า เอาเลย
สายเคเบิลเคเบิลนี่นะ <laughs> สายไฟสายโทรศัพท์
ว่าท่านใดที่ฟังดูเคเบิลอยู่อาจจะยุ่งนิดหน่อย
นะครับ เออ ปัญหาปัญหามันก็คือว่า เอ๊ะแล้วลิงแสมฝูงนี้มันจริงๆมันมีหลายฝูงนะ
ครับ
ทำไมมันบุกเข้าไปถึงนู่น
อืมอืม
เดินกันมายัวเยียยัวเยียเลยเป็นขบวนเลยนะมากันเป็นกองทัพ
อืม ครับ
แล้วบางทีมันแตกกระจายด้วยนะ มันไปเช้าแล้วมันกลับเย็นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าพอเราได้ยินข่าวเราก็เปิดรับฟังแล้ว
โอ้ อืม
นะว่าเอ๊ะมีข้อมูลที่ไหนก็พยายามสอบถาม
ครับ
ไล่ไปไล่มาปรากฏว่า มันไม่ใช่ว่ามันอดอยากแล้วมันลงไปหากินหรอก
ทำไมล่ะ
อาจจะมีบ้าง
อืม
นะอาจจะมีบ้างแต่ว่าไอ้ฝูงนี่มันเข้าไปเนี่ยนะ
ครับ
ไปไล่เรียงมาละ
อืม
สุดท้ายก็คือ มีลิงกังที่ชาวบ้านเขาเอามาเลี้ยงไว้เนี่ยมันหลุด
อืม
แล้วมันขึ้นไปอยู่บนเขา
เอาเลย
มันก็เป็นเหตุให้เจ้าลิงแสมเนี่ยนะ
<laughs> อยู่ไม่ได้
ฝูงแตกเลย
<laughs>
ฝูงแตก
เออ
กระจายแตกกระสานซ่านเซน
อืม
ทิ้งถิ่นฐาน
อืม
ลงมาอยู่พรหมานุสรณ์เป็นร้อย
นักเรียนอ่ะ
ลิง
<laughs>
แล้วก็ไอ้ที่เดินไต่ไปตามสายไฟเข้าไปในเขตเทศบาลเนี่ยบนถนนหลายสายเลยมาตรยาวงสุรินทร์ลือชัย
อ่า
นะแล้วก็อะไรพาณิชย์เจริญ
อืม
เช้าตลาดนัดแม่ค้ามาไอ้พวกนี้ก็มาต้อนรับด้วยเลย
อืม
นะครับอืม
ไม่ใช่ทีมอปพลใหม่ของนายกยุทธนะ
ไม่ใช่ นะครับปัญหาก็คือว่าเราเจอแล้วล่ะ
ครับ
นะครับเพราะนั้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่แหมต้องขอบคุณนะ
ครับ
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด
อืม
จริงๆเรื่องนี้นี่คุณยุทธพลนี่สสนี่นะ
ครับ
แล้วก็ทางเทศบาลก็รู้ก็ก็ก็หาต้นตออยู่ว่ามันมันเกิดจากอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นอ่า
นะจนมันได้ข้อมูลว่ามันมีลิงกังอ่ะ
ครับ
หลุดขึ้นไป
อืม
ลิงแสมกับลิงกังเนี่ยมันมัน มันไม่ถูกกัน ลิงกังตัวมันใหญ่กว่า
<laughs> ครับ
ผมต้องเรียนให้ผู้ฟังนะลิงเนี่ยลิงในเมืองไทยเนี่ยนะ
ครับ
เอาธรรมชาตินะ
อืม
มันมีอยู่ห้าชนิด
หนึ่ง
ห้าชนิดเนี่ยเป็นสัตว์โลกยุคเก่าทั้งหมดเลย
เออ
ใหญ่สุดก็คือลิงกัง
ครับอันนี้พี่เบิ้ม
เวลาเขามีงานเห็นไหมไอ้ลิงที่ขึ้นมะพร้าวนะลิงกัง
อืมอืม
แล้วก็เวลาเขามีงานพระนครคีรีเนี่ยเขาเอาลิงกังเนี่ยมา
อืม
มาผูกไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลิงหางยาวลิงแสมเนี่ยนะเข้าไปรื้อไปรื้อสายไฟไปถอดดวงโคมไฟมาปาเล่นกัน
ครับ
เขาก็ต้องไปจ้างกังมา
อืม
นะครับ นั่นคือใหญ่สุด
ครับ
ค่อนข้างจะดูร้ายหน่อยแต่ว่าเลี้ยงให้เชื่องได้เอามาใช้งานได้
อืม
ลำดับรองลงมาอีกหน่อย เขาเรียกลิงเสน
ครับ
ลิงเสนนี่เป็นลิงที่ไม่มีหาง
อืม
อ่าสีออกน้ำตาลแดงเข้มๆ
ครับ
นะฮะแล้วก็เอานิ้วตัวโตเหมือนกันนะลิงเสนนี่นะ
อืมปอพอลิงกัง
อ่าเพราะฉะนั้น
กันนะใกล้ๆกัน
มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลิงเสนนี่มันเป็นเขาเรียกสัตว์สัตว์โลกยุคเก่าเหมือนกัน
อืมแล้วก็หายาก
บางคนก็เรียกลิงหน้าแดงลิงตูดแดง
ใช่เจอที่เพชรแล้วเนี่ยนะ
นะครับ อ่านะฮะที่เขาตอหม้อนู่นเขาตอหม้อนู่นอันนี้ชนิดที่สองแล้วนะ
ครับ
ชนิดที่สามก็คือ ลิงวอก
อ่า
อ่าลิงวอก ลิงวอกนี่มันก็จะคล้ายๆกับลิงแสมเหมือนกันนะแต่มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
ตัวใหญ่กว่านิดหน่อยหรืออาจจะใช้เท่าๆกันก็มี
ครับ อ่าแล้วแต่ขนาด
มีหางยาวเหมือนกัน
ครับ
แต่สังเกตตรงไหน ดูที่หน้าผาก
มันวอก
ไม่ใช่ คุณไปดูยังไงมันวอกมันขยายความไม่ออก
<laughs> เหรอ
กระหม่อมมันอะถ้าเป็นลิงแสมนะ
เป็นยังไง อืม
มันหวีผมมันแหมมันเป็นแหลมมันอยู่ตรงกลางอะเออแบบใส่เชลแล้วก็แบบ
เอาใส่เยลอ่ะ <laughs>
<laughs> อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นแหลมๆขึ้นมาตรงกลางอะนะ
อ๋อ โอ้วัยรุ่นเชีย
ลิงวอกเนี่ยมันแบะออกข้าง แบะออกข้าง
<laughs> ส่งมาไทยอ่ะ
หางมัน หางมันยาวเหมือนกันหางมันยาวเหมือนกัน
เออ เออ
ลิงหางยาวเหมือนกันลิงวอกเนี่ยนะเอากี่ชนิดละ
อืม สามแล้ว
ลิงกังลิงเสลิงวอก
อ่า
ลิงอะไร
ลังกัง
อ่า
เสนวอกแสม
มันมี ลิงลิงเขาลิงลิงไอ้เงี้ย
เอาเหรอ
อ่ามีอีก
อ๋อ
ผมก็ไม่ค่อยจะเจอนะ
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แต่ไปเฟ้นหาไปเจอที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
นู่นเขาลูกช้างของเอ็ดวินเขาศูนย์บาลสัตว์ป่าก็ไปดูที่นั่น
อ๋อ <laughs> เอาไปฝากเลี้ยงอยู่นะฮะ
นะครับมันเนี่ยมันรวมแล้วเนี่ยมันมีอยู่ห้าชนิดนะอยู่ห้าชนิดเพราะนั้นไอ้ลิงที่อยู่บนเขาวังเนี่ยเขาเรียกลิงแสม
อืม
เออลิงแสม
อืม
หางยาวนะครับ ส่วนลิงกังเนี่ยกับลิงแสมเนี่ยมันลิงกังมันใหญ่กว่าลิงแสมมันจะกลัวพอกังมันหลุดขึ้นไปไอ้พวกนี้โอ้โหฝูงแตกกระจายเลย
อืม <laughs> วงแตก
ทีนี้ปัญหาเนี่ยเมื่อวานนี้ทางเจ้าที่ปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยเขาก็ไปตระเวนหา เพราะว่าก็มีชาวบ้านเดือดร้อนก็ไปแจ้งความนะทาง
อืม
เจ้าที่ตำรวจเองก็ไปติดตามสอบถามนะครับก็ไปนู่นเขาบอกเขาเคยเห็นอยู่แถวร้านเฟอร์นิเจอร์ไอ้ตรงปั๊มทางไปเบญจมาศนะนะ
ใช่ อ่าอันนั้นเฝ้าลิงอยู่
เอาผมก็ไปถามเขาบอกว่าของเขาไม่มีแล้วเขาขายไปแล้วอ่าเป็นลิงบ้านนั้นบ้านนี้หลุด
อืม อืมอืมอืม
ก็เอาก็ว่ากันไปแหละ
อืม
ให้รู้ปัญหาแล้วล่ะว่าจะแก้ได้อย่างไรเพราะผมก็ประสานไปทางท่านผอ.เมธา
อืมอืม ครับ
ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
ครับ
นะครับที่ชะอำนู่นนะครับว่ามันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยแล้วลิงจำนวนมากเข้าไปก็บอกโอ้โหถ้าจำนวนมากอาจารย์มันลำบากนะมันลำบากที่จะไปเอามันกลับถ้ามันไม่กลับมานะ
อืม อืม
เพราะนั้นในด่านแรกนี่คือหนึ่งต้องให้รู้ปัญหาก่อนอันที่สองเนี่ยถ้ามันไม่กลับนี่นะ
ครับ
ไปยิงทีละตัวทีละตัวในเขตชุมชนเนี่ยมันลำบากคำว่ายิงไม่ใช่ยิงให้ตายนะยิงยาสลบอะนะ
ยิงลูกดอกอืม
เออมันก็จะลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องขอกำลังนู่นเอากรมมาผู้เชี่ยวชาญเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วย
โอ้โห
นะครับนั่นนั่นคือคิดใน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 มุมนั้นแต่ว่าพอเราไล่ไปเจอปัญหาเยอะอ๋อมันเกิดจากกัง
อืม
กังหลุดขึ้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นกังหลุดขึ้นไปปศุสัตว์เขาก็ได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่
อืม
มียาสลบมีลูกดอกมีต่างๆก็ก็มาหาวันนี้เจอแล้วฮะเจอ
อืม เจอแล้ว
เจอที่บริเวณศาลาลูกขุนลงมงลงมาอะไรนู่นนะครับเขาก็เอานมนี่นะนมใส่ขวดแล้วก็ผสมยายาสลบ
<laughs> ไปเฝ้าอยู่นั่นนะ เออ
ไปให้มันกิน
กินไหม
กินอยู่พักใหญ่มันหิวกำลังโซเลยยังมีโซ่ผูกที่คอเลยมันหลุด
อ่าฮะ เออ
นะครับ ก็ปรากฏว่าสุดท้ายก็ใช้ไอ้เข็มเนี่ย สลิงเนี่ยนะที่ใส่ยาสลบแล้วก็ผูกปลายไม้แล้วก็แทง
อ่าฮะ อ่า
แทงเข้าไปเพื่อให้เดินยา
อ่าฮะ
นะครับสุดท้ายมันก็หมดฤทธิ์แล้วเขาก็จับลงมาได้ประเด็นปัญหามีอยู่ว่าไอ้เจ้ากังตัวนี้เนี่ยที่เขาเอามาเนี่ยนะ
อืม ครับ อืม
ก็ไปพักฟื้น นะครับแต่ว่าลิงที่มันเข้าไปในในในเขตชุมชนในเขตเทศบาลเนี่ย
ครับ
มันเข้าไปบางตัวมันหลบอาศัยใครจะไปส่งข่าวมัน
เออไม่มีใครเอสเอ็มเอสไปบอกด้วยนะ
ว่าเขาจับกังไปแล้ว นี่ปัญหานะ
อ่าฮะ
แล้วมันจะกลับคืนมาไหม
อ่า
เออมันจะต้องจัดโครงการลิงแสมคืนถิ่นไหม
เออ
อืม
รณรงค์
แล้วถ้ามันไม่กลับล่ะไอ้ไม่กลับคือหนึ่งมันไม่รู้ว่าลิงกังถูกเอาลงไปแล้ว
เออ
อันที่สองมันไปได้กินอาหารนะจากบางทีก็ชาวบ้านให้บ้างก็คิดว่ามันอดมันอยาก
สมบูรณ์ อ่า อ่า
ติดใจรสชาติ
มันเลยไม่กลับเลย
เลยไม่กลับนี่นี่ปัญหาที่ต้องเฝ้าดูพฤติกรรมกันต่อไป
เออ ครับ
หลายคนก็บอกอ่ะแล้วทำไมไม่กลับทำไงอ่ะเอาคนไปต้อนมันไม่กลัวหรอกประทัดจุดมันก็กระโดดนิดหน่อย
อืม ใช่
เพราะนั้นอาจจะต้องอาศัยไอ้เจ้ากังตัวนี้แหละฟื้นฟูให้ดีนะ
แล้วก็ไล่มันกลับ
เอาไปช่วยต้อนกลับ
อ๋อเหรอ
นะครับอ้าวมีสายจากท่านผู้ฟังเข้ามาสวัสดีครับ
อืม ครับ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพจน์
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ที่วันที่หายวันแรกนะ
อืม
ครับ
ที่วันที่แรกที่หายอ่ะผมอยู่บ้านแล้วลูกชายผมเนี่ยขี่มอไซค์เอาขนมมาส่งให้แม่เขาที่หน้าเขา
ครับ
คือคือเอาขนมไปส่งร้านค้านะเขากลับมาบอกว่าพ่อพ่อ
อ่า